สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Chom ก็จะมาพาเพื่อนๆไปเที่ยวโคราชนะ ไปเที่ยวโคราชด้วยกันนั่งรถไฟ มาดูกันว่าในหนึ่งวัน Chom ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง ไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ
นี่ สถานีรถไฟบ้านปางอโศก เอาใหม่แล้วเอาให้แบบว่า ดู สถานีตอนนี้หกโมงแล้วนะ หกโมง พระจันทร์หรือเปล่าพระจันทร์ยังไม่ตกดินเลยเพื่อนเห็นไหม พระจันทร์ยังไม่ตกดิน <laughs> เออเดี๋ยวพระจันทร์ยังไม่ตกดินเดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถไฟ โอเคเดี๋ยวรอขึ้นรถไฟเราจะขึ้นรถไฟไปโคราชไปไหว้ย่าโมกัน
นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟนะ สถานีเพิ่งทำใหม่นะเพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูงที่จะผ่านที่สถานีปางอโศกแต่ว่าขึ้นที่นี่ไม่ได้นะเพราะที่นี่เป็นสถานีรถไฟของหมู่บ้าน ขึ้นได้เฉพาะรถไฟฟรีกับรถไฟทั่วไป <laughs> เออนี่จะเป็นโดยรอบนะนี่ผมซูมให้ดูเลย ปางอโศกไปทางขวามือจะไปกลางดงไปทางซ้ายมือจะไปบันไดม้าค่ะ ตอนนี้หัวขบวนรถไฟที่เราจะขึ้นก็เข้ามาแล้วนะกำลังจะเข้ามาเทียบท่า Chom ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบนี้เท่าไหร่นะเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่จะมาถ่ายคลิปขึ้นรถไฟที่ปางโศกปกติก็จะขึ้นบ่อยนะขึ้นจากปางโศกบ้านเราเนี่ยแล้วก็
จอดตรงนู้นด้วยน้องโม
ไปที่โคราช ขึ้นบ่อยขึ้นไปโคราชแต่ไม่เคยลงปากช่องสักทีเช้าๆก็จะมีคนมารอขึ้น เราก็เดินมาดุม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 เลยค่ะดุมดุมดุมเพื่อจะรอขึ้นรถไฟ ส่วนนี้ก็จะเป็นภายในรถนะจะเป็นภายในรถไฟ
ตอนนี้รถไฟออกแล้ว
วิวรถไฟข้างทางสวยมากนะนี่ก็เป็นแบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นช่วงนี้เป็นเวลาหกโมงนะหกโมงเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นกำลังจะผ่านเขื่อนลำตะคองเดี๋ยว Chom จะให้เพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ดูวิวเขื่อนลำตะคองปีนี้ช่วงเนี้ยที่ Chom นั่งรถไฟอยู่เนี่ยน้ำแห้งนะคะน้ำเขื่อนลำตะคองแห้งปกตินี่ขึ้นมาเกือบถึงถนนด้านล่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะท่วมต้นมงต้นไม้มาหมดเลย แต่นี้แบบว่าอยากให้ดูวิวเช้าๆนั่งรถไฟมองพระอาทิตย์ไปเรื่อยเปื่อย Chom นั่งรถรถไฟไปก็คุยกับน้องที่ไปด้วยไปเรื่อยเปื่อยเลยนะ อืม วิวข้างทางมันได้บรรยากาศนะ ใครที่ชอบนั่งรถไฟจะรู้ว่า เอ้ย การนั่งรถไฟมันได้บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นวิวเขื่อนนะ น้ำในเขื่อนลำตะคองแห้งค่ะ ปีนี้น้ำแห้ง
เดือนนี้เพิ่งจะมีนาเอง น้ำแห้งมากเลย
ดูวิวทิวทัศน์เขื่อนลำตะคองไปเรื่อยๆนะคะ นั่งมาตอนนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ชมออกมาจากบ้านประมาณหกโมงแล้ว ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเรียบร้อยแล้วอะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าที่ถึงเขื่อนลำตะคอง
นั่งรถไฟไปลงที่สถานีโคราช แล้วเจอกันที่โคราชค่ะ นั่งรถตุ๊ก
เราลงรถไฟแล้วเราก็ขึ้นรถตุ๊กๆกันเลยนะ ลืมถ่ายสถานีให้เพื่อนๆดูรถสถานีรถไฟโคราช ตอนนี้ก็มาถึงวัดศาลาลอยเรียบร้อยแล้ว อย่างแรกที่เรามาถึงวัดศาลาลอยเลยคือเราไปเข้าห้องน้ำกันก่อนเลย เข้าประตูวัดมาห้องน้ำก็อยู่ทางซ้ายมือนี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้แพนกล้องให้เพื่อนๆดู หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินไปที่โบสถ์เก่า ไปไหว้พระในโบสถ์ พอไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเอาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อที่จะไปกราบสักการะ แม่ย่าโมนะ
นี่คือเจดีย์เก็บอัฐิกระดูกของแม่ย่าโมที่วัดศาลาลอย
จากนั้นผมก็เดินไปต่อค่ะ เดินไปต่อที่โบสถ์ใหม่ อันนี้จะเป็นโบสถ์ใหม่ของวัดศาลาลอยนะ โบสถ์ใหม่ นี่จะเป็นบริเวณโดยรอบแล้วก็มีพระเกจิ ก็มีมีหลายองค์มากเลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ในโบสถ์ก็จะมีพระประธานองค์ยืน แล้วก็เศรษฐีนวโกฏองค์สีดำๆเนี่ยค่ะ จะเป็นเศรษฐีนวโกฏ องค์กลางก็จะเป็นพระประธานของโบสถ์นี้เล็กลงมา แต่ที่ผมติดใจเลยเห็นคนไปกราบไหว้เยอะก็จะเป็นเศรษฐีนวโกฏเนี่ยค่ะ องค์ขวามือนี้เลยเนี่ยองค์นี้เลย อันนี้จะเป็นบทสวดนะที่เพื่อนๆจะได้เห็นนี้จะเป็นบทสวด ส่วนทางด้านนี้จะเป็นคำแปล เออของเศรษฐีทั้งเก้าองค์ในสมัยพระพุทธองค์นะ นี่เป็นเศรษฐีนวโกฏเลยรูปปั้นนี้ ส่วนพระประธานองค์ใหญ่องค์ยืนเนี่ยที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยสมไม่แน่ใจว่าเป็นปางอะไรนะ สมเรียกไม่ถูก สมต้องกราบขออภัยนะเพราะสมไม่รู้จริงๆ สมไม่ได้ถามแถววัดว่าคือองค์อะไร นี่จะเป็นบริเวณโดยรอบโบสถ์แล้วสมกำลังจะพาเพื่อนๆเดินไปทางน้ำตกนะ เพราะสมได้ยินเสียงน้ำตก
เราจะไปดูน้ำตกกัน ผ่านน้ำตก มีน้ำพุด้วยเว้ย แบบนี้แล้วร่มรื่นนะ
เสียงดังจัดสวนได้สวยนะ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็เห็นสวนสวยเหมือนเดิมนะคะที่นี่ เป็นในวัดนะ ในวัดศาลาลอย ผมกำลังจะเดินไปถ่ายรูปน้ำตกให้เพื่อนๆดูนะคะ
เราก็เดินมาดูน้ำตก
ปกติโฉมมานี่โฉมไม่ได้เห็นไอหมอกแบบนี้นะ จะเป็นแค่น้ำใสๆอ่ะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้มีไอหมอกด้วย
อืม ทำใหม่เหรอ
เห็นคนอื่นไม่ชัดนะ เราพยายามไม่ให้เห็นคนอื่น เห็นก็ให้เห็นน้อยที่สุดนะ เพราะมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันไปอยู่ในสถานที่ชุมชนเนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ วัดเรียบร้อยแล้ว วัดสาราลอย น้ำตกสวยมาก ให้เพื่อนๆดูน้ำตกนะ น้ำตกสวยมาก เห็นไง เห็นไหม เออ สวยมาก ดูด้านหลังผมนี่สวยมาก มีหมอกควันด้วย สวยมากค่ะ สวยมาก ไม่รู้กล้องอยู่ทางไหน จับตากล้องไม่ถูก สวยจริงๆ สวยจริงๆ ให้ดู ให้ดู สวย สวย ให้ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง เดี๋ยวดูภาพเต็มๆให้ดูนะ ถ่ายคลิปให้
นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ
อืม
ถึงแล้ววัดสารลอยกับน้ำตกสวยๆนะคะ เก็บ เก็บภาพตัวเองไว้เป็นความทรงจำนะคะ เก็บภาพตัวเองไว้เป็นความทรงจำ
เดินออกจากน้ำตกมาแล้ว มีน้ำอีกแล้ว เราไปหาหลวงพ่อทันใจดีกว่า เพราะพระราหูเราไหว้ไปแล้ว เราไปให้หลวงพ่อทันใจจิ้มหน้าผากมั้ง
เมื่อปีที่แล้วที่ชมมาชมยังไม่เห็นมุมซุ้มนั่งแล้วก็มีป้ายแบบ เอ่อ ป้ายเช็คอินอะไรแบบนี้เลยนะ นี่น่าจะเป็นมุมใหม่ อืม หลังจากนั้นนะ ชมก็จะออกจากวัดเนี่ย ไปที่ศาลหลักเมือง นี่ชมมาที่ศาลหลักเมืองแล้วนะ ชมออกจากวัดมาที่ศาลหลักเมือง ออกจากวัดมาที่ศาลหลักเมือง มาไหว้ศาลหลักเมืองกันนะคะ เสาหลักเมือง อ่า ต้องขอโทษ อาจจะพูดผิดทั้งศาลหลักเมือง เสาหลักเมืองน่าจะใช้ได้เนาะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ชมมาไหว้เสาหลักเมืองจังหวัดนครราชสีมา จากนั้นชมก็เดินไปด้านข้างของศาลหลักเมืองค่ะ จะเป็น เอ่อ พระนารายณ์ ตรงนี้จะเป็นบริเวณวัดพระนารายณ์นะคะ มีพระธาตุด้วย แล้วก็มีพระบรมรูปพระนารายณ์ ชมก็ได้เข้าเดินเข้าไปกราบไหว้ แต่แพนกล้องมาทางด้านซ้ายก็จะเป็นที่ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อนๆสามารถมาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีประชาชนมาไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณทางด้านขวามือนี้ ก็จะมีกลุ่มคนมาไหว้นี่เป็นแบบพระแก้วมรกตนะคะ ปางสีต่างๆ น่าจะเป็น ชมก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ หลายๆสีแบบนี้ที่ตั้งอยู่กลางแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ชมก็เดินขึ้นไปไหว้พระบรมรูปของพระนารายณ์กับพระธาตุนะ หลังจากนั้นชมก็เดินไปด้านหลังนะ นี่เป็นโบสถ์นะ เป็นโบสถ์ของวัดนี้ ประติมากรรมของ เอ่อ พญานาคสวยมาก สีน้ำเงิน อยู่ตรงปากทางเข้าหน้าโบสถ์ของวัดพระ พระ พระนารายณ์นะ วัดพระนารายณ์ ชมก็จำชื่อจริงไม่ได้ แต่อยู่ในตัวเมืองโคราชเลย ประติมากรรมสวยมาก สีน้ำเงิน ชมเห็นแล้วชมชอบอ่ะ ก็เลยเก็บรูปภาพเยอะหน่อยนะ หน้าโบสถ์ เก็บรูปภาพพญานาคเยอะกว่าเก็บในโบสถ์อีก อันนี้จะเป็นรูปภาพที่ชมถ่ายนะ ชมว่าภาพนี้สวย นี่ชมก็เก็บ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน หลังจากที่โฉมถ่ายรูปพญานาค พญานาคและพญานาคีสะใจแล้วเรียบร้อยแล้วของโฉมอะ โฉมก็จะเดินขึ้นไปขึ้นบันไดไปที่โบสถ์นะ จะเดินเข้าไปในโบสถ์ ในโบสถ์เนี่ยเป็นประติมากรรมของพระพุทธชินราช องค์ใหญ่มากนะคะ พระพุทธชินราชองค์นี้องค์ใหญ่มากเลย แล้วสวยด้วย ตั้งอยู่กลางโบสถ์ตะหง่าเลย ก็เดินเข้าไปไหว้กันกับน้อง สวยค่ะ องค์นี้สวย สมบอกน้องอยู่ว่า เออ ไม่แน่ใจว่าใหญ่กว่าที่พิษณุโลกหรือเปล่า แต่ก็ใกล้เคียงกัน น่าจะใกล้เคียงกัน เพราะว่าสวยเหมือนกัน หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว โฉมเดินไปที่โบสถ์เก่า กลางน้ำของวัดพระนารายณ์ จะมีรูปปั้นยักษ์สองตนยืนอยู่ โบสถ์นี้สวยมาก สวยสวยเดินเข้าไปด้านซ้ายจะเป็นน้ำเลยนะ ขวาก็น้ำ แต่อยากให้มีดอกบัวเยอะๆ น่าจะสวยเยอะๆมากๆ เดินไปมีความหวังว่าเข้าไปจะอาจจะเข้าในโบสถ์ได้ สมไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่า แต่พอเดินไปด้านข้างแล้วมีความรู้สึกคุยกับน้องว่าโบสถ์นี้เขาน่าจะปิดไม่ให้เข้านะ เออ พอมาดูตรงประตูด้านหน้าแล้วว่าเขาปิดไม่ให้เราเข้า ก็ได้ถ่ายรูปประติมากรรมมาให้เพื่อนๆดูเท่านี้ ได้ดูเท่านี้จริงๆค่ะที่โบสถ์นี้ หลังจากที่เราเสร็จจากโบสถ์กลางน้ำเราก็กลับมาที่โบสถ์ใหม่เหมือนเดิม กลับมาถ่ายรูปพญานาคอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีรถมาขวางทางโฉมก็ได้คลิปนี้มา ไม่มีรถมาขวางทางโฉมไหมคะ เลยได้คลิปสวยๆมาเพิ่มขึ้น
หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ชมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ชมด้วยนะ แล้วอาจจะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ชมกันในครั้งต่อๆไปว่าชมไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อืม